TTW ครับ ธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำประปาครับ ดูงบหน่อย ดูรายใหญ่กันดีกว่านะครับ รายย่อยถือ 36.1 จุด รายย่อยถือ 36.11% ไม่เยอะครับ อย่าให้เกิน 50 มีบริษัท โอ้ ช.การช่างถือด้วยนะครับ ทางด่วนรถไฟฟ้าถือด้วย โห บริษัทถือเยอะมากครับ ไทย NVR ก็ถืออยู่นะครับ กรุงเทพประกันภัยก็ถือนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นดี1ตัวครับ ไม่เกี่ยวกับกราฟนะ หมายถึงหุ้นพื้นฐานดีนะครับ งบการเงินนะครับ กำไรก็ทรงๆครับ 2,600 ล้าน 2,800 ล้าน 3,100 ล้าน 2,900 ล้านครับ งบกำไรทรงๆครับ หนี้ก็ไม่ถือว่าเยอะครับ สินทรัพย์รวม 22,842 ล้าน หนี้สินไม่ถึงหมื่นล้านครับ ROE สูงเลย ROE สูงเลยนะครับ เกิน 10 เนาะ ปันผลดีนะครับ ปันผลดีนะครับ มาดูกราฟกันครับ กราฟ TTW ครับ เปิดมาปุ๊บ ตอนนี้ตลาดเปิดอยู่นะครับ จะมีราคาวิ่งขึ้นลงขึ้นลงบ้างนะ เปิดมาปุ๊บ ราคาปัจจุบัน 11.6 นะครับ อยู่ใต้เส้น 200 วันถูกไหม เส้น 200 วัน 12 บาท 33 สตางค์ถูกไหมเนี่ย อันนี้อ่านเลยเทรนขาลงนะครับ ดูภาพใหญ่ก่อน อย่าเพิ่งตกใจ อู้ TTW น้ำประปาเราเนี่ย เข้าตลาดปี 2008 โอ้โห เข้าตลาดปีวิกฤตใหญ่พอดีเลยนะครับ เคยทำฐานอยู่ 3 บาท 62 สตางค์และไม่เคยลงมาอีกเลยครับนะครับ และทำไฮสูงสุดอยู่ 14 บาท 7 ครับ 14 บาท 7 จะเป็นยอดอะไรไหม ที่ผมเคยอธิบายให้ฟังครับ จะเป็นยอดอะไรไหมนะครับ ต้องระวังนะครับ หุ้นตัวนี้ต้องระวังนะ เขาไม่เคยปรับฐานเลยนะครับ ถ้าเขาลงมาปรับเนี่ย มันจะแย่กับคนที่ติดทุนสูงนะครับ Circuit Breaker ไม่แน่ใจว่า 11 บาทหรือเปล่า ต้องไปดูใน Day นะ ไปดูใน Day นะ ปรับเป็น Day ย่อให้เห็นหน่อย ใช่ครับ Circuit Breaker คือ 11 บาทนะงั้นเราก็จะตีจาก Circuit Breaker คือ 11 บาทนะครับ งั้นเราก็จะตีจาก 14 7 มา 11 บาทครับ เราไม่มอง 3-4 บาทนะ เพราะมันไกลเกินไปครับ มันยังลงไม่ถึงหรอกอีกนานอยู่ครับ อีกเส้นไหม ประมาณนี้ครับ ย่อมาหน่อย นี่ครับ ไม่เห็นย่ออีก ประมาณนี้ครับ คุณจำ 14.7 ไว้นะ rebound แรกของเส้นเทรนเส้นกดครับ จะบอกประมาณแถวๆนี้ครับ 11 บาท 8 12 บาทครับ แต่ถ้าขึ้นแบบแข็งแรงเนี่ย TTW ต้องขึ้นเหนือ 13 บาท 3 ถึง 13 บาท 6 ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับ ตั้งแต่เห็น 14.7 มาเนี่ย ยังไม่เห็น 14.7 หรือ 13 บาทอีกเลยนะ ต้องระวังนะครับ ตอนนี้เป็นเทรนขาลงนะครับ อ่านแนวรับแนวต้านครับ แนวรับ 11.4 นะครับ แนวรับหลังพิงฝาเนี่ยผมให้ 11 บาท ถ้าหลุด 11 บาทเนี่ย มันจะลงไปกองตรงไหนยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยดู time frame ใหญ่เนาะ คือคนมีราคาทุนสูงนี่ ถึงแม้จะได้ปันผลดีก็เถอะครับ ปันผลดีราคาดอยเอาไหมครับ ใช่ไหม ปันผลได้ทุกเดือน เอ้ย ปันผลได้ทุกปี ทุกปีเลย พอไปดูพอร์ตติดลบ 50% โอ้ เบิร์ดคำซีเวา สรุปแผน TTW ครับ แนวรับ 11 บาท 4 และแนวรับ 11 บาท คือแนวรับหลังพิงฝาครับ แนวต้านที่ควรผ่านให้ได้คือ 11.9 12.2 และกลับมายืน 12.5 จะกลับเป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ และถ้าเกิดยืนเหนือ 12.8 จะดีดีนะครับ คือแต่มองดูแล้วโหเทรนมันลงมาเรื่อยเลยครับ เทรนมันลงมาเรื่อยนะ คนมีของผมไม่รู้ว่า FC ทุนเท่าไหร่ไงนะครับ FC ขอมาเนาะตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าทุนเท่าไหร่เนาะนะครับ วางแผนออกด้วยนะ ถ้าหลุด 11 บาทนะครับ ถ้าเกิดทุนสูงเนี่ย ตอนมันลงมันจะลงได้ลึกนะครับ หุ้นไม่เคยปรับฐานเลยนะครับ แผน TTW ประมาณนี้ครับ เราไปดูก่อนว่าถ้าสมมุติมันจบรอบจริงคือ ถ้าเกิดมันไม่กลับไป 14 บาท 7อีกเลยเนี่ย มันจะลงไปเท่าไหร่ มันจะลงไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ที่แน่ๆมันขึ้นจากตรงนี้ครับ นี่นะ มันขึ้นจากตรงนี้นะ ถ้าผมมองการจบรอบก็จะ สมมุติตรงนี้เป็น แบบนี้นะ ถูกไหม ถ้าตอนมันลงจบรอบมันก็คงจะลงไปที่เดิมครับ แบบนี้ครับ นะมองประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตามเขาเรียกอะไรนะตามทฤษฎีดาวเลยนะครับตามทฤษฎีดาวเลยนะครับที่ผม เชื่อมั่นว่ามันเป็นแบบนี้เกือบทุกตัวนะครับ ยิ่งหุ้นเล็กหุ้นกลางยิ่งเป็นนะครับแต่ถ้าหุ้นใหญ่ๆแบบ AOT อะไรเงี้ยก็จะลงยากอยู่นะแต่ SCC ก็ลงนะ <laughs> บอกก่อนนะครับ ก็อย่าไว้ใจหุ้นมากนะครับก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะหุ้นพวกนี้มันตามตลาดไงตลาดลงมันก็ลงนะครับ แผน TTW ครับ ถ้าแนวรับสะสมนี่จุดสะสมแบบภาพใหญ่จริงๆครับ ก็จะเป็นจากประมาณ7บาทถึง3บาท62สตางค์ครับ แต่ตอนนั้นไม่รู้นะตอนที่มันลงใต้7บาทเนี่ย คือมันมี คือตอนนั้นตลาดมันจะแย่ขนาดไหนไงถ้าเกิดตลาดยิ่งแย่นะครับ3บาท62สตางค์ก็มีโอกาสหลุดได้นะผมบอกไว้ก่อนนะครับ จบแผนหุ้นครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ